มาเข้าห้องเรียนสนุกไปกับภาษาไทยชวนสงสัยที่มาพร้อมกับโต๊ะเรียนเลื่อนได้ในเกมท้าภาษาไทย มาลุ้นกันครับว่าการเลื่อนเก้าอี้จะทำให้ครอบครัวไหนคว้าทุนการศึกษากลับบ้านไปได้บ้าง และครอบครัวที่จะมารับคำท้าตอบคำถามภาษาไทยในสัปดาห์นี้ บอกเลยว่าไม่ธรรมดา น้องเพชรพ่ออ้น และแม่อุ้ม จากครอบครัวเพชรจรัสแสงครับ
ภาษาไทยใครว่า ไม่สนุกปรับประยุกต์ลุกใหม่ ให้สร้างสรรค์ เกมท้าภาษาไทยให้ชมกันทุกครัวเรือนสุขสันต์กันทุกคน
พ่ออ้นแม่อุ้มรับคำท้ามาด้วยใจ
น้องเพชรตอบคำถามไว ไม่ชะงน ตอบไม่ได้ด้วยเล่ห์ก็ด้วยกลเชิญชวนทุกคนมาเชียร์กัน
โอ้โห สวัสดีครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับผม
สวัสดีครับ สวัสดีคุณผู้ชมด้วยฮะ ต้อนรับเข้าสู่เกมท้าภาษาไทย แล้ววันนี้ต้อนรับครอบครัวครับ เพชรจรัสแส
สวัสดี
ง
สวัสดีค่
ครับ
โอ้ย
ะ
เลิศมากครับคุณพ่อครับ ผมอยากจะให้มาทุกสัปดาห์
โอ้โห
มาเล่นก่อนเข้ารายการของเรา
ดีครับว่างอยู่พอดีครับ
แล้วมันเหมาะกับรายการของผมมากๆ เกมท้าภาษาไทย เปิดมาด้วยแบบดนตรีไทยนะฮะ เป็นความสามารถของครอบครัวที่มันน่ารักจริงๆ
ครับผม
นะฮะ ปกติแล้วนี่เล่นกันแบบเพลินๆ หรือว่าเล่นกันเป็นอาชีพครับ
ปกติเอาจริงเนี่ย ถ้ามีงานเราก็เล่นแบบเพลินๆค่ะ แล้วก็ถ้าไม่มีงานเราก็เล่นเพลินๆอยู่ดีค่ะ
โอ้
ครับ
อ๋อเพราะเราชอบเล่น
ใช่ ใช่
เรา
เพลิน
ค่ะ
มีความสุขกับการเล่น
เพลิน
ใช่ค่ะ
โอ้โห ก็เป็นความสามารถของคนในครอบครัวนะฮะ
ครับ
เล่นเก่งมากแล้วก็ไพเราะมากๆ เฮ้ย เล่นดนตรีเนี่ยไม่เถียงเก่งแน่นอน แต่ตอบคำถามอันเนี้ยไม่รู้
อ่ะอ่ะ
เก่งไหม
เอาจริงๆเนี่ยไม่ไม่อยากจะโม้เลยว่าจริงๆแล้วเนี่ยคือเก่งมาก หนูบอกเลยว่าเปิดฝาขวดน้ำยังยากกว่านี้จริงๆ
ฮะ โอ้โห ร้องเก่งเล่นเก่ง แต่ตอบคำถามเนี่ยจะเจ๋งจริงหรือเปล่า เดี๋ยวได้รู้กันพร้อมไหมครับ พร้อม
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 ครับ
ค่ะ
ค่ะ
ถ้าพร้อมแล้วลุยข้อแรกกันเลยดีกว่าครับ บทเรียนแรกของเราวันนี้ผมให้ทีมงานคัดมาเพื่อครอบครัวนี้โดยเฉพาะ เหมาะมากๆเพราะมันเป็นเรื่องเกี่ยวกับสำนวนไทยเออเล่นดนตรีไทยอยู่แล้วสำนวนนี้ต้องรู้อยู่แล้วปกติคุณพ่อมีใช้สำนวนไทยอะไรในบ้านไหมฮะ
ใช้ทุกวันฮะ
ใช้อะไรครับ
นะอยากยกตัวอย่าง ขี้เกียจสันหลังยาวอะไรอย่างเงี้ยมันอย่างเงี้ยมัน
โอ้ อย่างนั้นเลยเหรอครับ
อย่างเงี้ยครับมันมัน
นี่ นี่บอกคุณแม่หรือบอกน้องเพชรครับเนี่ย
มัน
อ่าหลบค่ะหลบหลบหลบ
ลงลงลงก่อนลงก่อน
บางบางทีแม่ก็บอกพ่อ
อ๋อโอ้ยลักษณะมันจะเข้าตัวนะคุณพ่อนะอ่า แล้วมันมีอะไรอีกไหมฮะ
ดินพอกหางหมู
โอ้โหชัดอีกแล้วนะครับคุณแม่อันนี้บอกคุณพ่อหรือบอกน้อง
บอกแถวๆเนี้ยค่ะ
บอกแถวๆนี้อ๋อ
หนูว่าต้องเป็นพ่อแน่ๆ
อ่าเปิดมาด้วยดนตรีไทย
อ่า
สำนวนไทยก็เป็นสิ่งที่น่าสนใจแต่บางคนอาจจะไม่รู้ที่มาเราจะไปเรียนรู้เรื่องที่มาของสำนวนไทยลุยเลยครับ
ครับ
สำนวนไทยคือถ้อยคำหรือข้อความที่พูดสืบต่อกันมานานแถมมีความหมายแฝงหรือความหมายในเชิงเปรียบเทียบด้วยซึ่งแต่ละสำนวนก็จะมีที่มาที่แตกต่างกันไปครับเช่นสำนวนนี้ร้อนตับแตกหมายถึงอากาศร้อนมากๆที่มาของสำนวนนี้สันนิษฐานว่ามาจากลักษณะของหลังคาบ้านแบบโบราณทำด้วยใบจากเย็บติดกันเป็นตับซึ่งมักจะแห้งกรอบและแตกออกจากกันเวลาที่อากาศร้อนมากๆนั่นเองครับ หรือสำนวนไก่เขี่ยที่หมายถึงลายมือหวัดจนแทบอ่านไม่ออก สำนวนนี้มีที่มาจากอาการของไก่เวลาหาอาหารกินบนพื้นดินที่มักจะใช้เท้าเขี่ยไปมาจนพื้นตรงนั้นเป็นหลายเส้นทับไปมาดูยุ่งเหยิงครับ
เป็นไงครับสบายสบาย ไม่มีอะไรยากมันเหมาะกับครอบครัวของเราอยู่แล้ว
ใช่
สบายสบาย
อันแน่โอ้มีส่งซิกกันลุยเลยดีกว่าครับเข้าสู่เกมท้าข้อที่หนึ่ง
สบาย
ขอท้ายตอบว่าสำนวนไทยนะครับสำนวนนี้ดูดีๆครับ นี่ สำนวนไทยสายป่านสั้น ที่มันหมายถึงเงินทุนเนี่ยของเรามีน้อย อ่า มันมีที่มาจากอะไร ผมมีตัวเลือกให้ครับกอไก่นะครับหนังตะลุง หรือขอไข่ครับว่าว โห สงัด นอกจากนิ่งแล้วยังเงียบ ทุกคนอยู่ในโลกของตัวเองกำลังคิดวิเคราะห์แยกแยะ
วิเคราะห์อยู่วิเคราะห์อยู่
ว่าที่มาของสำนวนนี้มันมีที่มาจากอะไร
โอ้โห นี่แค่ข้อแรกก็ทำเอาบ้านนี้อึ้งกันไปเลยครับ เสียงใสๆตอนเปิดรายการหายไปไหนแล้วล่ะครับเนี่ยน้องเพชร สู้เขานะครับ
ถ้ามีคำตอบในใจแล้ว เลื่อนเก้าอี้ได้เลยครับ ไปครับเอาละอยากตอบอะไรตอบได้เลยครับ เอาละ
อยู่คนเดียวนะลูกสบายพ่อไปก่อนละ
เอาละ
หนูไปไม่ถูกเลย
น้องเพชรครับ เราตอบว่าหนังตะลุงเพราะอะไร
หนูตอบว่าหนังตะลุงเพราะว่ามันเป็นข้อที่อยู่ดีๆก็มีหนังตะลุงมันมาแปลกๆหนูว่ามันต้องเป็นคำตอบแน่ๆ
คือคิดว่ารายการเอามาแปลกๆมันน่าจะใช่
ใช่ค่ะ
หนังตะลุงมันเป็นยังไง
เป็นหนังที่เอาไว้บังคับอย่างเงี้ยค่ะแล้ว
อ่าที่แบบถือเป็นเห่มือนหุ่นนะมีไม้แล้วก็เต้นไป
ใช
เป็นเรื่องเป็นราวอย่างนี้
ใช่
แล้วมันเกี่ยวอะไรกับสำนวนที่เงินทุนน้อย
งบการสร้างหนังตะลุงอาจจะน้อยก็ได้
เออ เฮ้ยความคิดบรรเจิดมากเพราะถ้ามีงบมันคงเป็น
<laughs>
ซี จี แล้ว
ใช่
อ่ะกลับมาที่คุณพ่อคุณพ่อทำไมคิดว่าเป็นว่าวครับ
ที่ตอบว่าว่าวเพราะว่าว่าวเนี่ยเราใช้สายป่านใช่ไหมฮะใช้สายป่านเล่น
อ่า อ่า
ทีนี้ว่าวที่จะสูงมากสูงน้อยจะขึ้นไปติดลมบนจะเจริญงอกงามจะยิ่งใหญ่ขนาด
เฮ้ย
เออ
ไหนเนี่ยมันอยู่ที่สายสั้นหรือสายยาวหรือเปล่าก็อะไรถ้าสายป่านสั้นมันก็ขึ้นได้น้อย
อ่า ฮะ
ทุนน้อยถ้าสายป่านยาวติดลมบนมันอาจจะได้ทุนดี
ก็จะขึ้นไปได้ไกล
อะไรประมาณนั้นนะก็เลยเชื่อว่าน่าจะเป็นข้อขอไข่ครับผม
อ่า โอ้ระหว่างที่คุณพ่อกำลังอธิบายพูดนะ
ครับผม
ผมชอบมากเลย
ชอบใครครับ
ถ้าตัดภาพไปที่คุณแม่คุณแม่
อ่า
เหมือนกำลังภูมิใจในสามี
มามา
คุณแม่ครับว่ายังไงครับสิ่งที่เมื่อกี้เราดูภาคภูมิใจกับ ตอนคุณพ่ออธิบายคุณแม่ว่าไงครับ
คำตอบก็เหมือนคุณพ่อค่ะแต่ถ้าวิเคราะห์ก็คือว่าหนังตะลุงเนี่ยถ้าในคำว่าสำนวนไทยคือทั้งประเทศแต่หนังตะลุงอ่ะคือภาคใต้
อ่า อ่า
แต่ว่าวอ่ะทั่วประเทศมีว่าวแต่จะมีลักษณะแตกต่างกันแต่ใช้สายป่านเหมือนกันในการในการใน้การปล่อย
อ่า อ่าโอ อ่า
ค่ะ
ไม่เสียชื่อไม่เสียชื่อ
โอ้โหนี่นี่เราก็ภาคภูมิใจในตัวภรรยาของเราเหมือนกันนะ นะลูกเราคนเดียวที่แตกต่าง
ตอนนี้ทางตันแล้วค่ะ
แต่ยังไม่รู้นะผมยังไม่ได้บอกว่าอะไรถูกและคำตอบนะครับ ว่าวเป็นคำตอบที่ ที่ ว่าวนั้นเป็นคำตอบที่ ที่ถูกต้องครับ จริงๆแล้วตามที่คุณพ่อยกตัวอย่างมาใช่เลยครับ
อืมใช่เลยเลยฮะ
ที่มามันก็เลยมาอย่างชัดเจนครับสายป่านสั้นเนี่ยมันมีที่มาจากการเล่นว่าวจุฬากับว่าวปักเป้านะครับที่ต้องใช้สายป่านในการควบคุมทิศทางนะฮะซึ่งแน่นอนครับคนที่สายป่านยาว ก็จะได้เปรียบ
ใช่
เอาชนะคู่แข่งได้ง่ายกว่าเพราะสามารถปล่อยได้ไกลกว่า
ใช่
นะฮะ ในขณะที่สายป่านสั้นนะกว่าจะขึ้นไปก็ไปไม่ได้ไกล
ใช่
คนในสมัยก่อนนะครับเลยนำสำนวนนี้เนี่ยนะฮะมาใช้เปรียบเทียบกับเงินทุน
อืม
ในการลงทุนทำธุรกิจถ้าเกิดสายป่านยาวก็จะได้เปรียบกว่าคน
ครับ
ใช่
ที่มีเงินทุนสายป่านสั้น
ค่ะ
แบบนี้นั่นเองครับเก่งมากคุณพ่อ ภูมิใจเหมือนที่ภรรยาภูมิใจในตัวเรา
ภูมิใจครับ ภูมิใจครับภูมิใจครับ
สายป่าน
เพราะนั้นรับไปเลย สองพัน บาทครับโอ้ย ข้อแรกอาจจะเข้าทางคุณพ่อคุณแม่นะเรากำลังจะพูดถึงภาษาไทยในยุคปัจจุบัน
อื
ภาษาไทย
อ่า
ในยุคโซเชียล
ม
หนูเริ่มแบบมีแสงสว่างส่องลงมาแล้ว
โอ้ มีมีแบบว่าออร่าขึ้นมาเลย
ใช่
นะภาษาไทยในยุคโซเชียลแบบนี้บ้านนี้ใครติดโซเชียลบ้างครับ คนเดียวเลยเหรอครับ
บอกเลยพี่คิวต้องซึ้ง
ซึ่งเลยนะ
ซึ้งเลย
นอกจากจึ้งแล้วปังด้วยนะ
ปังมากปังปุริเย่เลย
อ้าย ปังปุริเย่กันเลยทีเดียวอ่ะสายโซเชียลตัวจริงต้องรู้เราไปเรียนรู้ภาษาไทยกับสายโซเชียลกันครับ
เปิดโลกออนไลน์สำรวจสายต่างๆในโลกโซเชียล มาดูกันครับว่าคุณเป็นสายไหน สายแรก สายเปย์สายนี้ใช้เรียกคนที่ชอบจ่ายเงิน หรือซื้อของให้คนอื่นครับ ต่อมาสายมู ก็คือคนที่มีความเชื่อในเรื่องสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ชอบพกเครื่องรางของขลัง หรือถ้าชอบดูดวงก็จัดเป็นสายนี้นะครับ สุดท้าย สายแบ๊วคำนี้ใช้เรียกคนที่ชอบความน่ารัก หรือชอบทำตัวเหมือนเด็กๆนั่นเองครับ
โอ้ดูแล้วสบายสบายแต่ละคนนั่งกันชิวๆเพราะว่าเป็นสายโซเชียลกันอยู่แล้วน่าจะรู้จักกันอยู่แล้วใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
สบายครับสบายครับสบาย
สบา ยแล้วมันก็เข้าสู่คำถามของเราแล้วล่ะครับ
มาเลยครับมาเลยครับ
เข้าสู่เกมท้าข้อที่สอง ขอท้ายตอบว่าถ้าเป็นสายโซเชียลตัวจริงต้องรู้จัก คำนี้ครับ
อ๋อ
ถ้าเป็นสายโซเชียลต้องรู้จักสายย่อ สายย่อ หมายถึง คนแบบใด
นี่หนูบอกเลยพ่อหนูนี่
อืม
professional
จริงเปล่า
รู้เลยว่าสายย่อเป็นไงพ่อสามารถทำให้ดูได้ด้วย
เฮ้ยอย่าทำไมทำไมโยนมาอย่างเงี้ยลูก
ไอ้ นี่
จริงๆเพราะเพราะไม่คือคนอื่นจะได้เห็นภาพไง
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวให้เข้ามาข้อกอข้อขอก่อนลูก
เอาตัวเลือกก็ได้ มาเพื่อความมั่นใจระหว่างกอไก่นะครับคนชอบเต้น อ่าหรือขอไข่นะครับ คนไหว้สวย อ่านี่
แหมข้อนี้นี่น่าจะเข้าทางน้องเพชรเขานะครับแต่สายย่อจะหมายถึงคนชอบเต้นหรือคนไหว้สวยกันแน่คุณผู้ชมลองตอบไปด้วยกันนะครับ
เอาถ้าพร้อมแล้วตอบได้เลยครับไป
ตอบได้เลย
เอออยากตอบอะไรครับไปเลยครับ
ไปด้วยไปด้วยครับไปด้วย
เอาไปด้วยไปด้วย
ไปด้วยไปด้วย
อ่า
อธิบายเลยนี่มันมันเป็นเรื่องประวัติศาสตร์
มายังไงครับคุณพ่อเปิดมาขนาดนี้กอไก่คนชอบเต้นสายย่อ
คำสายย่อเนี่ยมันเกิดตั้งแต่ยุคสมัยสุโขทัย
ครับผม
ตั้งแต่สมัยหลักศิลาจารึกเนี่ยตอนตอนนั้นมันคือคำหลายคำของภาษาไทยเนี่ยมันมันเพี้ยนมาสุโขทัยเรียกว่าสายย่อใช่ไหมแต่ว่าปัจจุบันเนี่ยมันจะเป็น
ครับ
สายเต้นนะ
สายเต้น
สายย่อสายย่อชอบเต้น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 มันเพี้ยนมาเป็นชอบเต้นครับลูก
อ๋อ
ไม่เป็นนะ
คุณแม่ทำไมหลบหน้าล่ะครับคุณแม่
เอางี้อย่างงี้ไม่ไม่ได้เกี่ยวประวัติศาสตร์นะ
เออ
เดี๋ยวเดี๋ยวทางบ้านจะเข้าใจว่าเรามามั่วอะไรเงี้ย
ไม่มีใครว่าหรอกครับทางบ้านเขารู้ตั้งแต่แรกแล้วครับคุณพ่อ
ฮะ เขารู้ตั้งแต่
เขาเขารู้ตั้งแต่คุณพ่อเอาศิลาจารึกมาแล้วครับแล้วน้องเพชรล่ะทำไมถึงคิดว่าเป็นคนชอบเต้นสายย่อ
เพราะว่าพี่ๆในวงของหนูหรือว่าวงคุณพ่อก็จะใช่หนูเต้นบ่อยอย่างนี้
อ๋อ
อ่า
อ๋อจะใช้คำนี้เวลาที่เราไปเล่นดนตรีกันคุณพ่อเต้นเป็นไหม
โอ้โหอยู่ที่บ้านเต้นยับค่ะ
โอ้โห
เต้นท่าไหนโชว์ให้ดูหน่อย
อ่าเพชรลุก
อ่าเป็ดเป็ดเต้น
น้องเพชรอ่ะ
ห้า
โชว์ให้ดูหน่อยไป
ห้า
เร็ว
พ่อเต้นพ่อเต้น
ห้าหกเจ็ดแปด
เฮ้ยไม่มี
อ๋อสายย่ออย่างนี้เหรออย่างนี้เหรออ๋อ
ใช่
เออ
ต้นฉบับครับ
เอาต้องมาเอาเพชรเอาเอา
อ่า
อ่ามามา
สักหน่อยลูก
อ่าเอาดิ
สายย่อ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 
ลงต่ำต่ำอีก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 
โอ้ต่ำกว่านี้ไม่ได้แล้วครับคุณแม่
อันนี้สายนอนแล้วอย่างเงี้ย
โอ้น่ารัก
ชัวร์ครับชัวร์เลยกอไก่ล้านเปอร์เซ็นต์
ฮะชัวร์เลย โอ้ล้านเปอร์เซ็นต์ไม่เปลี่ยนอยู่แล้ว
ล้านเปอร์เซ็นต์ไม่เปลี่ยนไม่เปลี่ยน
ไม่ต้องกลัว เพราะเราทำมาขนาดนี้แล้ว ไม่มีอะไรที่เราต้องกลัวอีกแล้วคุณพ่อ
ไม่มีอะไรที่จะอายไปกว่านี้แล้วลูกเอ้ย
และคำตอบที่ถูกต้องก็คือ ใช่หรือเปล่า
ย่อย่อ
ใช่หรือเปล่า
ตามเพชรนะเนี่ยตามเพชรนะเนี่ย
ที่ถูกต้องครับโอ้ แหมสายย่อครับคือคำที่ใช้เรียกคนที่ชอบเต้นนะฮะมาจากท่าที่เมื่อกี้คุณพ่อทำเนี่ยแหละมันต้องต้องเต้นโยกตัว
อ่า
แล้วก็ลงต่ำไปเรื่อยๆ
ใช่ค่ะ
นะแบบนี้ก็เลยเรียกว่าสายย่อ
สายย่อ
ทำท่าแล้วนะครับชัดเจนครับเพราะนั้นถูกอีกแล้วรับไปเลยทุนการศึกษารวม สี่พัน บาท ง่ายไปปะเนี่ย
มียากกว่านี้ไหมฮะมียาก
อุ้ย
นี่ไม่ยากกว่านี้ไหมคะ
มียากกว่านี้เปล่าได้เดี๋ยวจัดให้ ข้อสุดท้ายเกี่ยวคำกริยาเกี่ยวกับการใช้ลูก
กีฬาใช้ลูกใช้บ่อยเลย
ยังไงครับคุณพ่อ
เพชรล้างจาน
อ่า
อะไรอย่างเงี้ยอย่างนี้หรือเปล่าครับ
ใช่เฮ้
ไม่ใช่ค่ะ
คุณพ่อมันคนละลูกกัน
ลูก
นี่ลูกสาว
เอาลูกไหนครับ
ลูกในที่นี้คือลูกกลมๆที่ใช้กับกีฬา
ครับ
ค่ะ
อ่าไปดูกันดีกว่าครับว่าคำกริยาเกี่ยวกับลูกกลมๆเนี่ยเวลาที่เขาเล่นกีฬากันมันจะมีคำว่าอะไรบ้างแอบไปดูเลยครับ
อ่ะ
นี่อะไรครับ
ปิงปอง
เดาะ
ปิงปองปิงปอง
ปิงปอง เขาทำอะไรครับ
เดาะเดาะเดาะ
เดาะ
เดาะ
อ๋อคำกริยาดอก
เดาะแล้วมีอะไรอีก
ลูกมันเด้งขึ้นเดาะ
อ่ามันเด้ง แบบนี้เรียกว่าเดาะ
อ่า
คุณแม่ครับมาแล้วครับคุณแม่มา
นี่
อืม
แล้วคำว่าเดาะถูกต้องแล้วครับ
อืมประมาณนี้
เดาะนะฮะคือการควบคุมลูกนะครับให้มันกระดอนนะขึ้นลงบนไม้อย่างต่อเนื่อง
ครับ
เหมือนในภาพเมื่อสักครู่นี้นี่ คำต่อไปของเราคือคำว่าอะไรไปเลยครับ นี่อะไรครับ
เบล
เลี้ยงลูก
bounce
เบล
เลี้ยงลูก
เลี้ยงลูก
แล้วอะไรครับ
แล้วเขาก็กำลัง กำลังจะไปชูดว่ะ
ไม่ใช่ไม่ใช่เดาะเหรอขึ้นลงเนี่ย
อืมก็เหมือนดอกเหมือนกันเนาะ
ก็เหมือนเดาะแต่ว่าน่าจะเป็น
เอ๊น่าจะเสร็จว่ารอบนี้ถ้างั้น
อ่า
เลี้ยง
นะฮะในฐานะที่เป็นคุณแม่ไง ผ่านการเลี้ยงมาก่อน
คนละลูกกันค่ะคนละลูก
อ๋อคนละลูกขอบคุณครับคุณแม่ครับนะฮะเลี้ยงนะครับในที่นี้ฮะคือการเคลื่อนที่ครับของผู้เล่นนะฮะพร้อมใช้มือเนี่ยดันลูกให้มันกระดอนกระเด้งอยู่บนพื้นนะฮะอย่างต่อเนื่องเพื่อเคลื่อนที่กับกีฬาบาสเกตบอลแบบนี้อ่า
ไปข้างหน้าไปข้างหลัง
นะฮะใช่ฮึบ ฮึบฮึบฮึบ
ไม่ใช
ฮึบ่ พอละอ่านการอย่ามาผสมปนเปนะครับแต่มันไม่ใช่คำถามครับ
อ่า
เพราะคำถามมันคงไม่ง่ายขนาดนี้
อ่า
เข้าสู่เกมท้าข้อที่สาม ขอท้าให้ตอบว่าในกีฬาพูลคำกริยาในภาพภาพนี้คือคำว่าอะไรไปชมกันเลยครับ เขาทำอะไรครับ
เขากำลังเล็ง
เขาทำอะไรครับ
เล็งแน่
รู้แล้วรู้แล้ว
มีเงียบมาก
รู้เลยรู้เลยลูก
เหมือนวิเคราะห์อย่างเดียวแบบเงียบๆมีคำอะไรในหัวบ้างขอน้องเพชรก่อน
เป็นแทง
แทง
แล้วก็เขากำลังเล็ง
เล็งผมมีตัวเลือกให้ครับตัวเลือกของเรากอไก่นะ
ยิง ยิง ยิง
ยิง
นึกออกแล้วรู้แล้วทำไมที่ยิง
มันเอา
หรือ
เดี๋ยวขอไข่ก่อน
มาหลอกเราหรือเปล่า
เนี่ยเอายิงเลย
อา
มัน่แล้วแต่คนเรียกหรือเปล่า
อยากได้แทงให้แทง
อ่ะผมรู้แล้วอันนี้
อ่า
ผมว่าสองคำนี้เป็นคำที่ต่างกันนะ ยิงเนี่ยมันจะต้องมีอุปกรณ์หนึ่งมากระทบอุปกรณ์หนึ่งแล้วอีกอุปกรณ์นั้นก็วิ่งไปข้างหน้าอ่ะแต่คำว่าแทงแตกต่าง
แทงไง
เช่นเรามีมีดแทงเข้าไป มีดเนี่ยแทงแล้วก็โดนเลยเสียบเข้าไปในนั้นเลยไม่มีลูกอะไรวิ่งออกไปประมาณนั้นโดน
โดนเป้าเลย
เออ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 
เป้าเลย อะไรอย่างนี้หรือเปล่า
ที่คุณพ่อพูดมาทั้งหมดกำลังจะตอบไปว่ายิงใช่ไหม
ตอบ ยิงตอบเลยกอไก่
ตอบเลยนะ
ตอบเลยยิง
เอาไม่รู้แหละยังไงคุณแม่ว่าไง
คุณแม่ขอไข่ค่ะ
ขอไข่เอาอยากตอบตอบเลยครับไปครับ
เฮ้ยเอางั้นเหรอ
เอา
เดี๋ยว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 
เอาแล้ว
เฮ้ยมานี่สิมานี่
เฮ้ยเฮ้ย
เชื่อผู้นำครอบครัว
เดี๋ยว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 คุณแม่ขอเหตุผลหน่อยทำไมฟังเขาอธิบายแล้วถึงไม่เชื่อเขา
ยิงปืนยิงหนังสติ๊กจะต้องมีลูกจากวัตถุ วัตถุที่กำเนิดแล้วยิงออกไปเพื่อให้เดินเป้าหมายแต่แทงคือจากจากวัตถุนั้นเลยไปที่เป้าหมายเลย
เออ โอ้โห
เออนี่ก็มีเหตุผลนะอันนี้
ความเป็นสุภาพสตรีมีความละเอียดอ่อนครับ
อืมอันนี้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 เหนือชั้นครับอีก
น้องเพชรก็ขอไข่คือแทง เพราะอะไรครับ
มันก็คงคล้ายๆสนุกนี่แหละค่ะภูแต่แค่การเล่นวิธีมันอาจจะไม่เหมือนกันแต่ว่าน่าจะแทงเหมือนกันอยู่ดีเพราะว่าสนุกมันก็แทง
อืม อ่า อ่า
หนูว่าภูก็น่าจะต้องแทงเหมือนกันค่ะ
พ่อคิดเยอะนะ
ใช่
เออเออเอาแหละเพราะนั้นตอนนี้สรุปมาแล้วว่าขอไข่สองเสียงเพราะนั้นถ้าเกิดขอไข่แทงเป็นคำตอบที่ถูกต้องข้อนี้แจ็คพอตแตกและคำตอบที่ถูกต้องก็คือ ไปชมเฉลยได้เลยครับ และ
แทงเหรอ
คำตอบที่ถูกต้องก็คือเขา
แทงไหม
ยิง
แทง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 และ
แทง
คือคำตอบ
แทง
นั้น เป็นแทง โอ้โห
อย่าคิดเยอะอย่าคิดเยอะเราอ่ะ
คิดเยอะคิดเยอะคิดเยอะ
คิดเยอะ
คิดเยอะ
แทงคือการเอาของแหลมเนี่ยนะครับ
ใช่
อย่างไม้คิวในภาพเนี่ยนะฮะทิ่มเข้าไปที่ลูกเพื่อให้ลูกเนี่ยไปในที่ที่เราต้องการอย่างนี้ก็เรียกว่าแทงครับ
ใช่
อ่า
ส่วนคำว่ายิงฮะคือไม่มีการใช้คำนี้ในกีฬาพูเลย แม้สนุกก็ไม่มีคำว่ายิง
สนุกเกอร์ไหม ไม่มีโอ้
นะแต่ตามหลักสากลแล้วไม่มีคำนี้ในกีฬาพูครับเพราะนั้นตอบถูกต้องแจ็คพอตแตกสามข้อรับไปเลย หกพัน บาท สนุกไหมฮะ
สุดยอดสุดยอด
เอาอีกไหม
เอาอีกครับมา
ครั้งหน้ามาอีกนะ
อ่าได้
มาอาทิตย์หน้าว่างครับว่างว่าง
โอ้อาทิตย์หน้าว่างนะคุณพ่อ
เครื่องดนตรี
อาทิตย์หน้ารอก่อนอีกครอบครัวรออยู่แล้วอันนะ
อ๋อรออยู่ เครื่อง
นะแต่แน่นอนครับความสนุกแบบนี้เกิดขึ้นในทุกสัปดาห์ครับ
ค่ะ
นะวันนี้ขอบคุณมากๆครับครอบครัวเพชรจรัสแสงครับ
ครั
ขอบคุณค่
บ
หมดเวลาแล้วครับสัปดาห์หน้ากลับมาเจอกันใหม่กับเกมท้าภาษาไทยวันนี้ไปกันแล้วสวัสดีคร
ะ
สวัสดีครั
บ
สวัสดีค่ะ
โอ้ยแหมเก่งจริงๆเลยไม่ธรรมดาโอ้ยนี่สายมูหรือเปล่าเนี่ยเราเนี่ย
บ
<laughs> สายกิน
อ๋อสายกิน
อ่ะ
สายกิน
อ๋อสายกินแล้วสายอะไรอีกปกติเวลาในโซเชียลมีสายอะไรบ้าง
ปกติก็มีสายเปย์
สายเปย์
ประมาณนั้นค่ะแล้วก็สายใคร
พ่อปะพ่อสายเปย์ปะ
เฮ้ยไม่มีไม่มี
พ่อพ่อไม่สายพ่อไม่สายเปย์
พี่พี่สายอะไรครับ
สายสายไหม
สายไหมคือโรตีครับ
สายไหม วันนี้สายไหม <laughs>